สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องการทำ QR Code นะผมง่ายๆผมภายในไม่กี่นาทีก็สามารถมี QR Code ของตัวเองผมจะเป็นไงผมไปดูกันเลย ผมก็อันดับแรกผมก็ให้เราเนี่ยไปก๊อป URL ของเรามานะครับผมมาในที่นี้ผมก็จะเป็น URL ช่องผมแล้วกัน NAY นะผม Nay2548 TH นะผม พอก๊อปเสร็จแล้วพอก๊อปมาใช่ไหมครับCtrl C มาครับผม แล้วก็มา V ตรงเว็บไซต์นะผม ถามว่าเว็บนี้เนี่ยมีข้อดีแล้วมันคือ1เลย QR Code ไม่มีวันหมดอายุนะผมคือนี่เขาการันตีเลยว่าฟรีไม่หมดอายุ 1 2 คือมีโหมดให้เลือกมากมายนะครับผมก็เช่นนะผมแผนที่นะผมอีเมลนะผมเราสามารถอีเมลได้ ข้อความนะผมเราก็สแกนแล้วก็มีคนสแกนก็ข้อความเช่นI love you อะไรประมาณนั้นผมจะจีบสาวอะไรประมาณนั้นผมแบบ IT หน่อยครับผม เบอร์โทรศัพท์นะผม SMS นะผมอันนี้สำหรับพวกคาเฟ่ผมไว้สแกน QR Code อะไรประมาณนั้นนะผม ต่อไปนะผม นามบัตรของตัวเองนะผมคือ <coughs> นามบัตรของตัวเองนะผมก็ แนะนำชื่ออะไรประมาณนั้นผมต่อไปก็ PayPal นะผม อันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะผมแนะนำ ทีละขั้นตอนไปเลยคือที ทีทีทีไปเลยนะผมหรือว่าจะแยกทีละคลิปนะผมต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเลยครับผมก็ ทำเว็บไซต์นะผมเว็บไซต์ QR Code เว็บไซต์นะผมก็ คัดลอกลิงก์มาผมคัดลอกลิงก์ YouTube มาแล้วก็กดวางเลย พอกดวางเสร็จแล้วผมกดสร้างครับ มันจะขึ้นสร้างอย่างนี้ผมมันจะเป็น U ไม่ใช่ URL มันจะเป็นโค้ดของเรานะครับผมมันจะเป็นโค้ดของเรานะครับ เสร็จแล้วผมเราสามารถปรับแต่งอะไรบ้างได้บ้างก็คือสีครับผมจะเป็นสีแดงก็ได้ครับ พอเลือกสีเสร็จกดสร้างผม เดี๋ยวจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับผม สีดำก็เหมือนเดิมขนาดผมจะเป็นขนาดเท่าไหร่นะผม12นะผม หรือว่า4ครับ นี่มันสามารถเลือกขนาดได้แนะนำก็10ครับ ต่อไปคือความละเอียดนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต่อไปคือรูปแบบของโลโก้นะผม สามารถเลือกโลโก้นำเข้าได้นะผม แบบอยู่ตรงกลางนะครับ นี่หรือจะ Facebook หรือจะทวิตอะไรก็ว่าไป ในที่นี้ผมก็จะไม่ใส่นะครับ <coughs> จริงๆแล้วมันสามารถ add โลโก้ของเราขึ้นมาได้แต่ว่า ผมไม่ได้เซฟไว้ผมไม่ได้อะไรไว้นะก็เลยไม่มี เสร็จแล้วผมเรากดโหลดไฟล์มาครับ ปิดสักครู่นะผม ลองปิดก็ได้ เสร็จแล้วผมนี่ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยว แล้วต้องกด reset นะ พอเสร็จแล้วผมเราก็จะได้ QR code ขึ้นมานะผมแล้วเราก็เปิด แอปไลน์ขึ้นมาผมแอปไลน์ พอเปิดแอปไลน์ขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ผมลองกดสแกนดู ว่าQR code ของเรามันติดไหมหรือยังไง ผมเสร็จแล้วกดแตะเข้าไป ในนี้ทุกคนจะไม่เห็นหน้าจอนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ อัดคลิปโทรศัพท์ไว้นะผมก็ลองสแกนดูนะผม ก็ในส่วนต่อไปผมคือพิกัดนะผมคือพิกัดคือแผนที่นะผม ลองกดตกลงดู ในที่นี้ผมก็ขอเลือกเป็นกรุงเทพแล้วกันนะ กรุงเทพเสร็จแล้วก็นะครับ สร้าง QR Code ครับ นี่นะครับก็ เสร็จแล้วครับประมาณนี้เลยคือเราแค่ปักหมุดครับ เราแค่ปักหมุดว่าโซน่าผมปักหมุดไว้กรุงเทพงั้นอ่ะ มันก็จะมี URL กรุงเทพขึ้นมาแผนที่กรุงเทพขึ้นมานะครับลองสแกนดู มันไม่เชิงว่าเป็นลิงก์นะครับแต่ว่าเป็นพิกัดนะผม คือเป็นพิกัดแล้วก็ search ใน Google Map แล้วก็ได้นะครับ ต่อไปผมอีเมล ไอตัวนี้ผมก็จะ ไม่อะไรมากแล้วกันเพราะว่าทุกคนก็คงไม่ได้ใช้ ต่อไปผมข้อความผมก็ลองพิมพ์ดูครับ เช่น nay ผม Nay2548 TH นะผม เสร็จแล้วผมกดสร้างครับ พอกดสร้างแล้วมันจะเป็น QR code ที่แบบ นิดเดียวผมเพราะว่า ตัวอักษรนิดเดียวไม่เยอะมากครับผมแต่ถ้าเกิดตัวอักษรมากไอตัวจุดๆนะผมตัวจุดๆเนี้ยมันจะถี่แล้วเยอะมากครับผมอันนี้ก็แค่ไม่กี่ตัวเองครับ ลองสแกนดูครับ เดี๋ยว ไม่ติดอ่ะ อันนี้ผมก็จะประมาณนี้นะผมก็ มันก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรขึ้นมานะผม ต่อไปผมเบอร์โทรศัพท์นะผมก็เราเลือกประเทศได้เลย เลือกประเทศนะเดี๋ยว ประเทศไทยอยู่ไหนเนี่ย ประเทศไทยก็จะเป็น+6เป็น+66นะผม เดี๋ยวผมหาประเทศไทยไม่เจอนี่ครับประเทศไทยแล้วก็ใส่เบอร์ไป1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วกดสร้างครับผมนี่ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผม ก็ลองสามารถไปได้นะผมนี่ครับเป็นเบอร์ นะครับผมติดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น SMS นะผมประเทศก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นข้อความนะผม เอาไปคือแจก Wi-Fi นะผม อันนี้ จะเป็นชื่อครับผมชื่อ Wi-Fi ของเราแล้วก็ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ครับผมว่าจะเป็นรหัสอะไรแล้วก็ password ก็คือรหัสนะครับผม ต่อไปนะผมนำบัตรนะผมแล้วก็สามารถใส่ชื่อทั่วไปได้ครับ แนะนำก็ใส่ชื่อนะผมชื่อแล้วก็อะไรไปครับก็ปกติอันนี้ผมไม่เคยใช้นะผม ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับในการทำ QR Code DIY สามารถทำได้ทุกอย่างนะผมเช่นเว็บไซต์พิกัดแล้วก็ข้อความเบอร์แล้วก็แจกรหัส Wi-Fi นะผมก็สามารถทำได้ง่ายๆภายในเว็บเดียว และก็ถาวรนะผมก็ จะประมาณนี้ผมสำหรับในการทำ QR Code ก็ <coughs> ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมผมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วย ขอบคุณครับ